ตระการตา Charming Chiang Mai Flower Festival จัดเต็มแสงสีศิลป์กับเทศกาลดอกไม้และไฟประดับ Charming Chiang Mai Flower Festival มนต์เสน่ห์เชียงใหม่ เมืองดอกไม้งาม ภายใต้แนวคิด Wonder Flora Land สวนดอกไม้แห่งจินตนาการ สามารถเข้าชมได้ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 21 มกราคม พศ 2567 ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา บริเวณหลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ภายในงานทุกคนจะได้สัมผัสกับการประดับไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกว่าล้านดวงค่ะ ด้วยเทคนิคสวนแสงอัจฉริยะที่สวยงามในยามค่ำคืน และตื่นตาไปกับหมู่มวลดอกไม้นานาพันธุ์ทั้งในไทยและต่างประเทศที่ได้ถูกรวมมาไว้ที่นี่แล้วค่ะ พร้อมการแสดงน้ำพุดนตรีสุดอลังการ ประกอบมัลติมีเดียสุดยิ่งใหญ่ Wonderful Fountain Music Laser Show ด้วยเทคนิคสุดพิเศษโดยจะฉายทุกวัน
วันละ 4 รอบค่ะ
และยังมีกิจกรรมดนตรีในสวนแบบจัดเต็มอีกด้วยค่ะ สามารถเข้าชมได้ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าไปจนถึง 5 ทุ่มเลยค่ะ ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ